ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆเหล่ากัลยาณมิตรทุกท่านเนาะ วันนี้ก็พา มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะมาที่ อำเภออู่ทองตำบล สะกระโจมเนาะตำบล มาเที่ยว ที่วัด ตรีวิสุทธิธรรมเนาะ อันนี้ เป็นวัด ของอาจารย์ใหญ่ พระอาจารย์ไก่เนาะ พระอาจารย์ไก่อาจารย์ใหญ่ เป็นอาจารย์ของอาจารย์ผมเนาะ เป็นอาจารย์ของ ท่านอาจารย์อุดรแสงกล้าแห่ง สำนักปฏิบัติธรรมป่าธรรมเลธรรมเนาะ อันนี้คืออาจารย์ใหญ่ ของท่านอาจารย์อาจารย์ของผมเนาะ อาจารย์ของอาจารย์นี่คืออาจารย์ใหญ่ คือวัดตรีวิสุทธิธรรม วัดแห่งนี้ เป็นวัดที่มีมนต์ขลังมากเข้ามาเนาะ เป็นวัดที่มี พระอริยเจ้า <laughs> อาศัยอยู่เนาะคืออาจารย์ใหญ่ ท่านเป็นพระทรงอภิญญาผู้มีรู้วาระกิจเนาะ เราจะคิดนอกลู่นอกรอยไม่ได้ การเข้ากราบท่านท่าน จะไม่รับกิจนิมนต์ ท่านจะไม่รับกิจนิมนต์ไปที่ไหนท่านจะอยู่ที่วัด ลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาก็มาปฏิบัติธรรมเนาะ3 วันอย่างน้อยๆอย่างต่ำ3 วัน 7 วัน เดือน2 เดือน3 เดือนแล้วแต่ บางทีก็คนที่ป่วยเป็นโรคท่านก็มียารักษาเนาะขนาดคนป่วยเป็นโรคมะเร็งก็มารักษาที่ก็หายเนาะ นี่ถ้าใครมีโอกาสเนาะอยากให้เข้ามากราบ เป็นบุญสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะครับเนาะ ถ้าเราไม่รู้จักกิตติศัพท์เราอาจจะเป็นที่ว่าวัดที่ไม่ดังเนาะแต่คนที่รู้จริงๆเป็นวัดที่ดังมาก งานประจำปีแต่ละปีเนี่ยโหมีแต่เหล่าดารากฐินอะไรแต่ละรอบเนาะ เป็น พระครูบาอาจารย์ที่ทรงอภิญญา เราจะคิดนอกลู่นอกรอยไม่ได้เนาะเข้ามาใกล้ท่านเนาะท่านจะ รับแขกเป็นเวลาเพราะท่านอายุมากเลย <coughs> สังขารท่านก็ ไม่ค่อยแข็งแรง แต่คนที่เข้ามาสัมผัสจริงๆจะรู้เนาะรู้ ว่าท่านมีมหาเมตตาไม่ใช่เมตตาธรรมดา เป็นพระที่มีมหาเมตตามาก ท่านจะ ไม่เลือกชั้นวรรณะ ทุกคนมาลงชื่อเข้ากราบท่านมาขอพรมา ถามไถ่มาอะไรแล้วแต่ใครมี <laughs> อยากให้ท่านช่วยอะไรเนาะท่านก็มีเมตตาจิตอนุเคราะห์สงเคราะห์เนาะ เนี่ยผมมาตามนิมิตนะ <laughs> ผมไม่รู้จักเลยผมได้ยินแต่ว่าอาจารย์ใหญ่เวลาผมไปปฏิบัติธรรมที่ป่าทำเลธรรมก็สวด <laughs> สรรเสริญคุณของอาจารย์ใหญ่ เนี่ยจนผมเพิ่งมารู้เนี่ยว่าวัดท่านอยู่ตรงนี้ พระอาจารย์ไก่อาจารย์ใหญ่คือใครเขาก็ยังไม่รู้จัก เนี่ยผมมาพอนิมิตเกิดนิมิตผมก็มาตามนิมิตนะ ผมก็เสิร์ชหามาตั้งแต่ตีสาม มาตีสามก็มาถึงที่นี่6 โมงเช้าก็มาทัน พระกำลังโคจรบิณฑบาตพอดี ก็มีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเยอะอยู่ มาปฏิบัติธรรมบ้างมารักษาโรคบ้างก็จะมีเรือนแบบ เป็นโดมเนาะเป็นเรือน เป็นโดมให้ แบ่งเป็นฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้ชาย แล้วก็มีเป็นกุฏ ก็มีที่รับรองเยอะใครที่มีโอกาสได้เข้ามา ปฏิบัติธรรมเนาะให้ท่านชี้แนวทางว่า เราเหมาะกับจริตอะไรแล้วท่านก็จะ มีอุบายวิธีในการ แนะนำเราเนาะ ก็เชิญชวนเนาะ แม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่ว่าใครเป็นโรคหนักๆท่านสามารถรักษาให้หายได้ ก็คนที่เป็นเพื่อนผมเนาะจะรู้จากผมนี่แหละ ถ้ามีโอกาสก็ถือว่าผมได้ช่วยเหลือเนาะได้ช่วยเหลือใครที่ป่วยเป็นโรคอะไร ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคมะเร็งโรคอะไรที่ร้ายแรง ที่นี่สามารถรักษาได้ แล้วก็หายด้วย <laughs> หายด้วย ใครมีโอกาสเนาะได้ยินแล้วก็บอกกล่าวบอกกันเนาะ แต่ท่านไม่ต้องการโฆษณา <laughs> แต่พอดีใครเป็นเพื่อนผมเนาะผมก็เป็น ลูกศิษย์ของถือว่าเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วเนาะเพราะว่าอาจารย์ผมเป็นลูกศิษย์ของท่าน เราก็ถือว่าเป็นหลานเป็นหลานท่านเนาะเป็นหลานท่าน มีโอกาสตอนนี้ผมมาลงชื่อแล้วเข้าพบท่าน 9:30 น.ก็อีกไม่นานแล้ว 9:30 น.ก็จะเข้ากราบเนาะ เข้ากราบแล้วถึงจะเดินทางกลับพนมทวนเนาะครับเนาะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ภายในวัดเนาะอันนี้คือข้างหน้าวัดเนาะ ข้างในเนาะลึกเข้าไปข้างใน ลึกเข้าไปข้างใน มีภายนอกๆเนาะนอกๆวัดกว้างอยู่พื้นที่กว้าง ฝั่งโน้น ที่ออกไปท่านซื้อออกไป จะสร้างอุโบสถหลังใหญ่เนาะ งบประมาณ 150 ล้านเนาะท่านดำริขึ้นมา ว่าจะเป็นที่ใต้ฐานพระอุโบสถจะเป็นที่วาง สรีระสังขารของท่านเมื่อท่าน ละจากโลกนี้ไปเนาะ ท่านก็ได้วางเรียบร้อยแล้ว ท่านจะไปหลายรอบแล้วเห็นลูกศิษย์ลูกหาแต่ลูกศิษย์ลูกหาก็นิมนต์ไว้ก่อน นิมนต์ให้ท่านรักษาธาตุขันธ์เอาไว้ <laughs> เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับศิษยานุศิษย์เนาะท่านก็รับนิมนต์ไว้ ใครมีโอกาสก็ เชิญนะครับเนาะชักชวนมา ครั้งหนึ่งในชีวิตกราบพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดนะผู้มีเจโตปริยญาณเนาะ รู้วาระกิจ เก็บภาพสวยๆ มีแถวหน้าวัดนะครับเนาะ รอเวลาเข้าพบท่าน ก็มาส่งกำลังใจเช่นเคยเนาะไม่ว่าจะทำ